หน่อย
สวัสดีครับผมคฤหาสน์ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วต่อยเสร็จก็ซ้อมต่อเลย
ซ้อมปกติเลยแล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ก็อยู่ที่ชอที่เดิมเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ครับ มีพี่สิงห์ดำแล้วก็พี่เอ็กซ่า
กับพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ15จะเข้า16แล้ว
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57 58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือได้เขาได้
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรอันดา
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับ ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรแก้ไขอาวุธขึ้นบนเวทีเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เรามาแทนด้วย ใช่ป่ะหรือมวยในรายการ
ไม่ครับในรายการครับพี่นาดามาเจอ
อ๋อในรายการเลย อ๋อเพชรอันดามาแทนอันนี้ต่อยเวท123เลย
ครับ
ใหญ่ไปไหม
ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่กองทัพอากาศ
วันนั้นต่อยกับ
สิงห์เอกมัยครับ
เปมั้ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
118
118เองวันนี้123เมื่อกี้ลองสอบแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ผ่านนะ
มาผ่านเรียบร้อยเนาะร่างกายตอนนี้
100% นะ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3-4 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
70 ครั้ง
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ก็ค่ายมวยชาวพยัคฆ์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับนี่เต็มที่แน่นอน
วันนี้คู่เอกด้วยนะขอให้โชคดีขอบคุณครับไปดี